ซึ่งพี่ก๊อฟก็ได้นำความรู้ทางด้านไฟฟ้ามาออกแบบระบบเทคโนโลยีใช้ในการทำนาบัวค่ะ
บ่อน้ำบาดาลของเรานะครับ
อืม
เปิดปุ๊บติดเลยเพราะมีแสงแดดแล้ว
เนี่ยอันนี้สูบน้ำมาจากบาดาล
ใช่ครับจะออกอย่างนี้ตลอดวันเลย
อืม
เฉพาะช่วงที่มีแสงแดด
ค่ะเห็นบอกว่าคือลดต้นทุนไปได้เยอะเลยเหรอพี่
ใช่ครับเดิมทีเนี่ยเรายังไม่ทำระบบน้ำโซลาร์เซลล์เนี่ยครับจะใช้การสูบของเครื่องคูโบต้าสูบอย่างเดียว
อืม ค่ะ
ต้นทุนก็วันละ200 ถึง 300 บาทนะครับ
อืม
พอใช้ตรงนี้ก็ลดต้นทุนไปได้เยอะเลย
ประหยัดไปได้เยอะนะ
ใช่
หลังจากเก็บบัวแล้วก็จะต้องนำมาตัดแต่งค่ะ แล้วแช่น้ำเย็น บัวจะส่งขายให้กับแม่ค้า ภายในตัวจังหวัดและจังหวัดใกล้เคียงค่ะ กลุ่มลูกค้าที่ทำบายศรีและชาวบ้านในพื้นที่ นอกจากนี้ก็ยังมีลูกค้าเจ้าประจำที่อยู่กรุงเทพมหานคร ซึ่งบัวจะตัดทุกๆ 2-3 วัน ราคาอยู่ตั้งแต่ดอกละ 3-10 บาท ขึ้นอยู่กับชนิดของบัวและฤดูกาลค่ะ
ขายดีสุดคือชมพูตัวนี้ค่ะ
อืม
ตัวนี้จะส่งอยู่ที่กรุงเทพค่ะ ใน
ค่ะ
ขายดีสุด ส่วนตัวขาวก็ขายดีเหมือนกันค่ะแต่อยู่ที่ในเพชรบูรณ์แล้วก็สายบุญ ก็มาเอาที่หน้าวังค่ะ
อืม ค่ะ